นะคะค่ำคืนนี้นะคะ ครูอยากจะมาพูดถึงเรื่องขอนะคะ ขอได้หรือไม่ นะคะพูดถึงเรื่องของความเชื่อ นะคะเมื่อถ้าเกิดความเชื่อ เราจะไม่กลัวสิ่งใดนะคะคริสเตียนนะคะพระเจ้าเนี่ย นะคะสอนเราและก็เน้นเรา เรื่องความเชื่อนะคะพระองค์สอนเราเรื่องความเชื่อและพระองค์ก็สอนว่าถ้าเรามีความเชื่อ เราจะมีความหวัง คริสเตียนมีความหวัง มีความหวังอยู่เสมอ ก็จะเข้าใจเลยนะ บางคนก็อยากมีประสบการณ์ค่ำคืนนี้นะคะครูอยากจะ นำพี่น้องมาดูในยากอบบทที่4ข้อที่3นะคะในยากอบบทที่4ข้อที่3นะคะ มีตอนหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากนะคะ พระคำตอนนี้บอกว่าท่านขอและไม่ได้รับเพราะท่านขอผิด หวังได้ไปเพื่อสนองกิเลสตัณหาของท่านทำไมพระคำตอนนี้มีพูดอย่างนี้นะคะ เพราะว่า บางคนเนี่ยขอจนท้อ ขอแล้วก็ไม่ได้ขอแล้วก็ไม่ได้ แล้วก็บางคนก็ท้าทาย อะไรต่างๆนานา บางคนก็บอกไม่เอาอ่ะ เหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในพระวจนะตอนนี้ก็บอกว่า ขอ ไม่ได้เพราะว่าสนองกิเลสตัณหาต้องการเอาไปเพื่อบำรุงบำเรอความสุขสำราญของตัวเองนะคะโดยไม่ได้สนใจหรือรับผิดชอบกับคนรอบข้างหรือสิ่งรอบข้างนะคะ ในพระคัมภีร์ฉบับประชานิยมก็ได้บอกว่า ท่านไม่มีสิ่งที่ต้องการเพราะท่านไม่ได้ขอจากพระเจ้า และเมื่อท่านขอท่านไม่ได้รับ เพราะเจตนา ของท่านท่านขอเอาไปเพื่อความเพลิดเพลิน หลายครั้งนะคะ เราขอเนี่ยเราขอเพราะอะไร เพราะเราต้องการเอามา เพื่อ สนองความสนุกสนานของเราชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็สิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่เป็นประโยชน์แล้วก็ไม่มีสาระอะไร นะคะเหมือนกับลูกนะคะบางครั้งเนี่ยนะคะ ขอพ่อแม่แล้วพ่อแม่ก็พิจารณาแล้วพ่อแม่ก็ไม่ให้ มีใช่ไหมคะแล้วลูกก็น้อยใจนะคะ พระเจ้าก็คือพ่อที่รักลูกพ่อที่เป็นห่วงนะคะ พระคำตอนนี้นะคะได้บอกเราว่า บางครั้ง นะคะเราไม่ได้ขอจากพระเจ้า นะคะ เราขออะไรก็ไม่รู้เราขอลมขอแล้งขออะไรก็ไม่รู้นะคะ พระเยซูคริสต์นะคะได้ตรัสว่า ท่านทั้งหลาย นะคะสามารถขอสิ่งใดจากพระองค์ในนามของเราได้เสมอ และเราจะกระทำสิ่งนั้นให้ท่าน นะคะในยอห์นบทที่14ข้อ14ก็ได้บอกไว้นะคะสิ่งใดที่ท่านขอในนามของเราเราจะทำสิ่งนั้น นะคะนี่คือเคล็ดลับของคริสเตียนผู้ที่เชื่อในพระเจ้านะคะ ที่ขอและได้ นะคะเราไม่ได้ขอด้วยความสามารถนะคะของเราเองแต่เราขอในพระนามของพระเยซูคริสต์พี่น้องสังเกตไหมคะว่าเวลาคริสเตียนอธิษฐานนะ ก็จะขึ้นต้นด้วยคำสรรเสริญพระเจ้าว่าข้าแต่พระบิดานะคะผู้สถิตในสวรรค์นะคะพระองค์ผู้เป็นใหญ่คือเราเริ่มต้นด้วยการสรรเสริญพระเจ้าและเริ่มต้นด้วยการขอบพระคุณพระเจ้านะคะแล้วพอเราก็เริ่มต้นนะคะหลังจากนั้นเราเริ่มขอเราเริ่ม พูดกับพระเจ้าถึงปัญหาของเรา แล้วเมื่อเราขอเราก็จบด้วยคำว่าทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์ นะคะนี่เองนะคะในยอห์นบทที่14ข้อ14ถึงบอกว่า สิ่งใดก็ตามที่ท่านขอในนามของเราเราจะทำสิ่งนั้น พี่น้องคะพี่น้อง นะคะอยากขอและได้ผลไหมคะ นะคะเพียงท่านขอในนามของพระเยซูคริสต์นี่เงื่อนไขอันที่หนึ่งนะคะ ขอในนามของพระเยซูนะคะ หลายท่านนะคะขอพระเจ้าข้าขอขอขอ แต่พระคัมภีร์บอกเราว่าไม่ได้ขอในนามของพระองค์ นะคะ ขอแล้วก็บนอะไรและบางคนเนี่ยก็ใช้ความสามารถบางคนขอด้วยอารมณ์ของตัวเอง นะคะ อันที่หนึ่งนะคะ ไม่ได้ขอในนามของพระเยซู เพราะฉะนั้นนะคะในค่ำคืนนี้นะคะ เวลาเราขอในนามของพระเยซูคริสต์นะคะพระองค์ตรัสว่าพระองค์เป็นทางนั้นนะคะเป็นทางเดียวเท่านั้นนะคะแล้วพระบิดาเนี่ยก็จะทรงฟังนะพระเจ้าที่อยู่บนสวรรค์ก็จะทรง นะคะ ต่อไปนะคะ เราดูข้อต่อไปนะคะ นี่ข้อนี้ก็สำคัญมากนะคะ ขอผิด นะคะ ขอผิด พระประสงค์ของพระเจ้านะคะในภาษากรีกนะคะคาโคสคือชั่วร้ายนะคะ เรามีเจตนาที่ชั่วร้ายเรามีเจตนาที่ไม่ดีนะคะเราวางแผนอะไรบางอย่าง ไม่ดี นะคะ ในพระวจนะในภาษากรีกคำนี้ คือคิดในทางชั่ว นะคะเจตนาไม่ดีนะคะ พี่น้องคะ ขอไม่ได้รับเนี่ยอย่างที่พูดกันตั้งแต่ต้นคือขอเพื่อตอบสนองกิเลสตัณหาของตัวเองนะคะพ่อนะคะพ่อจะรู้จักนิสัยของลูกดีนะคะเมื่อลูกขออะไรพ่อจะพิจารณาว่าสิ่งที่ลูกขอนั้นน่ะมีประโยชน์ไหมนะคะลูกจะเอาไปทำประโยชน์ไหมหรือว่าสิ่งที่ลูกขอนั้นน่ะจะให้โทษกับลูกนะคะแต่ลูกอยากได้นะคะหรือว่า บางครั้งนะคะ พ่อก็จะบอกว่ารอก่อน นะคะเช่นลูกเล็กๆนะคะ ร้องจะขอมอเตอร์ไซค์จะขอรถเก๋ง นะคะพ่อก็คงไม่ให้นะคะ พ่อก็ต้องดูว่าลูกเนี่ยมีความรับผิดชอบไหมขับขี่ปลอดภัยไหมนะคะแล้วอายุตามกฎหมายก็ยังมีควบคุมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขอนะคะเรามีสิทธิ์ขอได้แต่พ่อจะพิจารณานะคะว่ามันเหมาะสมไหมและมันถึงเวลาไหม นะคะ และได้ไป จะเป็นอันตรายกับลูกไหม มันจะทำให้ชีวิตของลูกเจริญขึ้นหรือว่าจะเสื่อมลงนะคะเพราะฉะนั้นพ่อจะดูรอบด้านพ่อจะดูหลายอย่าง นะคะเพราะว่าพ่อเป็นพ่อที่รักลูก นะคะพระเจ้าไม่เคยหลับ พระเจ้าเฝ้าดูคุณตลอดเวลา แต่วันนี้นะคะเราต้องกลับมาดูตัวเองว่าสิ่งที่เราขอน่ะ มันเหมาะสมไหม เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราเกินที่จะปล่อยให้เรา ล้มเหลว นะคะ แล้วบางครั้งก็ ไม่ใช่เวลา นะคะเมื่อถึงเวลาหนึ่ง พระเจ้าจะประทานให้ นะคะ พี่น้องคะ ในค่ำคืนนี้มีอะไรบ้าง ที่เราขอและเราได้ นะคะบางครั้งเนี่ยเรามัวแต่มองมานั่งมองคิดแต่ว่าไม่ได้ขอนั่นก็ไม่ได้ขอนี่ก็ไม่ได้นะคะ แต่เราลองมาคิดดูนะคะว่าแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนะคะ มีบางอย่างที่เราขอแล้วได้ นะคะ แล้วก็มีบางอย่าง ที่เราขอไปนานแล้วแล้วเราก็ทิ้งไปแล้วเราลืมมันไปแล้ว แต่ณวันหนึ่ง เราได้ นะคะ เพราะว่ามันมา ถูกเวลา นะคะสิ่งที่เราขอบางครั้งเราลืมไปแล้ว พี่น้องคะแต่พระเจ้าไม่เคยลืม ทุกคำที่พี่น้องพูด พระเจ้าจะจำไว้และพระเจ้าจะเก็บไว้ นะคะ และเมื่อถึงเวลาหนึ่ง นะคะพระเจ้าจะตอบแน่นอน ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีและทำให้เราเจริญขึ้น เอเมนนะคะ พระเจ้ารักคุณ นะคะ ทำไม เราได้ แล้วทำไมบางครั้งเราไม่ได้ พี่น้องเคยถามตัวเองไหมคะ ทำไมบางอย่างได้ ทำไมบางอย่างไม่ได้ นะคะ วันนี้เราเดินมานะคะกับพระเจ้า จนถึงวันนี้ เราคงจะมีประสบการณ์แล้ว ว่าบางครั้งขอได้บางครั้งขอไม่ได้ นะคะและพี่น้องเคยกลับมานั่งใคร่ครวญเลยว่าทำไม นะคะ ให้เราตอบกลับตัวเราอย่างตรงไปตรงมา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เปิดตาใจของเราให้สว่าง นะคะและให้เรามีความยุติธรรม นะคะและเราก็จะพบว่า ทำไมถึงได้ ทำไมถึงไม่ได้นะคะในพระวจนะตอนหนึ่งของพระเจ้าบอกว่าให้เราขอบคุณพระเจ้าทุกตอน นะคะถึงแม้เราไม่ได้ ให้เราขอบคุณเพราะว่าสิ่งนั้นแหละคือคำตอบจากพระเจ้า ว่ามันดีที่สุดนะคะวันนี้เราอาจจะไม่เข้าใจแต่วันข้างหน้าเราจะเข้าใจนะคะ อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะ แล้วก็ให้ข้อคิดกับพี่น้องนะคะค่ำคืนนี้ว่า เราสามารถ ขอพระเจ้าได้ทุกเรื่อง เพราะเราเป็นลูกนะคะ เราสามารถทูลขอพระเจ้าได้ทุกเรื่อง แต่ว่าไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราขอได้จะได้ เพราะเหตุว่าพระเจ้าทรงรักเราเหลือเกิน พระเจ้าทรงรักเรามากกว่าที่เราคิด นะคะ ใน1ยอห์นบทที่5นะคะพี่น้องมาดูด้วยกันนะคะ ใน1ยอห์นบทที่5ข้อ14ถึงข้อ15เราอ่านด้วยกันนะ ค่ะเชิญอ่านด้วยกันนะคะ และนี่คือ ความมั่นใจที่เรามีต่อพระเจ้า คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ก็ทรงโปรดฟังเราและถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงโปรดฟังเราเมื่อเราทูลขอสิ่งใดๆเราก็รู้ว่าเราได้รับสิ่งที่เราทูลขอนั้นจากพระองค์ นะคะนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้า พระองค์ไม่ต้องการให้ชีวิตของเราตกต่ำ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราขอในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องนะคะสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะสิ่งที่มีสาระสำหรับชีวิตของเราและสำหรับชีวิตของคนอื่น พระเจ้าจะตอบแน่นอน ขอให้พี่น้องมั่นใจว่า สิ่งที่เราขอและไม่ได้ นั่นคือการปกป้อง จากพระเจ้าด้วยความรักของพระเจ้า นะคะเอเมนไหมคะ อย่าได้น้อยใจ อย่าได้คิดว่าทำไมคนนั้นได้และทำไมฉันไม่ได้ นี่คือการปกป้องจากพระเจ้านะคะนี่คือความรักจากพระเจ้า และพี่น้องเคยจดบันทึกไหมคะ ว่าอะไรที่พี่น้องขอและไม่ได้ นะคะ พี่น้องเคยจดไว้ไหมคะ นะคะถ้าพี่น้องไม่เคยจดพี่น้องลองจดเริ่มต้นจดตั้งแต่ ค่ำคืนนี้เลยนะคะ แล้วก็จดทุกวันทุกวันและพี่น้อง ใส่กล่อง จดจดจดและพี่น้องก็หย่อนลงกล่องเหมือนกับปลูกออมสิน พี่น้องลองหย่อนลงกล่องนะคะแล้วก็เมื่อครบปี พี่น้องลองมาดูสิคะว่า นะคะเมื่อเวลาผ่านไปพี่น้องกลับมานั่งอ่าน กระดาษชิ้นนั้นและพี่น้องจะขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าว่าดีแล้วที่ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่จำเป็นเลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะบางทีเราอาจจะขอบคุณพระเจ้าว่าโอ้สรรเสริญพระเจ้าดีแล้วที่ไม่ได้นี่คือคำตอบอันยอดเยี่ยมจากพระเจ้าเพราะว่าถ้าฉันได้ในวันนั้นเนี่ย นะคะ วันนี้ชีวิตฉันคง ไปอีกด้านหนึ่งมันไม่ได้เป็นอย่าง มันไม่ได้สวยงาม นะคะ นี่คือความรักของพระเจ้าความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์นะคะจงขอบพระคุณพระเจ้าทุกกรณีนะคะค่ะค่ำคืนนี้นะคะก่อนจะจบนะคะอยากจะ ให้พี่น้องมาอ่านพระคำของพระเจ้าด้วยกันอีกหนึ่งข้อนะคะในมัทธิวบทที่7นะคะข้อ9ถึงข้อ11ด้วยกันนะคะเชิญค่ะ ในพวกท่านมีใครบ้างที่จะเอาก้อนหินให้บุตรเมื่อเขาขอขนมปังหรือให้งูเมื่อบุตรขอปลาเหตุฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนบาป ยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตนยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะประทานของดีแก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์ เอเมนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อยากจะหนุนใจว่าให้เรามอบความกังวลกระวายของเราให้กับพระองค์ และก็ให้เรามอบนะคะให้เราเดินไปด้วยความเชื่อและไว้วางใจนะคะในท่ามกลางยุคนี้นะคะเรา เชื่อเราพึ่งพระเจ้านะคะและเราก็วางใจในพระเจ้าเราขอการคุ้มครองขอการปกป้องจากพระเจ้า นะคะค่ำคืนนี้นะคะยังยืนยันนะคะว่าจงขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีนะคะ และเชื่อมั่นในความรักมั่นคงของพระองค์ว่าพระองค์จะประทาน สิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่เหมาะสมที่สุดให้แก่เราเพราะว่าพระองค์รักเราพระองค์รักคุณนะคะ ขอบคุณ